อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เลขรัฐบาลนะครับ เราจำได้ไหมครับว่า หนึ่งมกราคมนะครับ มันออก ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ด เลขล่างสองเก้าเนาะ สองเก้า นี่เราเอา ห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยมาตั้ง ครับมาตั้ง แล้วก็เอา สองเก้านะครับมาหารนะครับ เอาสองเก้ามาหาร มันก็จะออกมา ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อย่าง หกมกราคมมันก็ออก เจ็ดสองห้านะครับ มันจะตรงกันกับตรงนี้นะครับเลขตรงนี้มันจะตรงกัน ถ้าท่านผู้ชมไม่ดูไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมมาตรงนี้มันจะตรงกับตรงนี้นะครับเนี่ย เลขที่มันออกมานะครับ ทีนี้เรามาดู วันวันที่สิบหกมกราคมนี่มันออกวันที่วันศุกร์เนาะอ่า ทีนี้เรามาดูหนึ่ง สิงหาคมนะครับหนึ่งสิงหาคมเราเอา ตัวนี้ตั้งนะครับ เอา เจ็ด สองห้า หาร เจ็ดศูนย์นะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งมาหาร หารเสร็จเรียบร้อย หนึ่งสิงหาคมนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะครับจับตามอง เลขมันจะมาแบบ เลขตองกับเลขเรียงนะครับ ตองกับเรียงนะครับ บางทีอาจจะเป็นเลขเบิ้ลนะครับ สามอย่างนี้นะครับ ให้จับตามองไว้นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ เลขออกวันอาทิตย์นี้ เดี๋ยวผมจะหาลงมาแล้วให้ท่านผู้ชมดูใน คลิปนี้นะครับ ถูกไม่ถูกก็วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไม่ได้บอกเลขนะครับแต่ผมบอกในการ คำนวณตัวเลขนะครับ แต่ละงวดแต่ละงวดนะครับของรัฐบาลนะครับ อ่า ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับฝากด้วยนะครับผมจากชิงชัยชุมพจน์มิวสิกนะครับผม ขอขอบคุณครับออกไปไหนก็อย่าลืม พกแมสแล้วก็ แอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับดูแลสุขภาพท่านก่อนออกจากบ้านนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม เดี๋ยวเจอกันอีก ไกลวันที่จะออกนะครับ